สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถฝากขายสักหนึ่งคันคันนี้นะฮะต้องติดต่อพี่เอได้เลยนะครับคันนี้ก็แกก็จะขายตามสภาพนะครับเป็นตัว Toyota Hilux Vigo ปี 2007 หรือว่าปี 2550 นั่นเองเครื่องยนต์เป็น 2.5 ดีเซลเทอร์โบนะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับคันนี้ก็แรงม้าจะอยู่ที่120 แรงม้านะครับผมนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2005 ได้กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะรถสีสันก็จะ ค่อนข้างมีริ้วรอยเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นเขาเคยใส่คิ้วซุ้มล้อมานะครับเวลาแกะแล้วข้อเสียของมันก็คือจะเป็นริ้วรอยแบบนี้นะฮะแต่ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ ยางเป็นยางลีโอนะฮะ215/70 ล้อแม็กลายเดิมนะฮะส่วนปียางเส้นนี้ไม่เห็นนะเดี๋ยวไปปี 22 นะครับสัปดาห์ที่ 11 ปี 22 นะฮะดอกยางยังพอใช้งานได้อยู่นะครับรถจะมีริ้วรอยเยอะนิดนึงเคยใส่คิ้วแล้วหลุดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่พวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับมีชิ้นนี้ถลอกหน่อยนะครับก็คงจะเป็นมือที่ มีคราบเหงื่อคราบมันนะครับจับบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆมันก็จะลอกล่อนแบบนี้นะครับแต่พวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ภายในนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าภายในสะอาดสะอ้านนะครับเป็นกระจกไฟฟ้า ได้กุญแจรีโมทปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้ารีโมทเป็นรีโมทแท้นะครับคอนโซลนะฮะมีริ้วรอยเคยใส่ ติดพระพุทธรูปอยู่บ้างนะครับผมนิดนึงนะฮะคอนโซลกลางมีครบเบาะจะมีตำหนิคนขับนิดนึงตรงฟองน้ำตรงนี้นะครับแต่นอกนั้นก็คือสะอาดสะอ้านสวยอยู่นะครับ เบาะแคปนะฮะก็มีฉีกขาดเล็กน้อยตรงนี้นะครับผมนะฮะ หลังคานะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะฮะมีครับเปื้อนบ้างนิดหน่อยนะครับส่วนเล่มเอกสารพร้อมนะครับเป็นเล่มแทนรายการเต็ม นะฮะ คันนี้ก็เป็นชื่อพี่แกเองนะครับผม ในนี้นะฮะจดทะเบียนปี 50 เดือนธันวา4สูบ2 494 ก็คือ 2,500 ซีซีนั่นเอง 120 แรงม้านะครับผมนะฮะ ชื่อแรกเป็นผู้หญิงเจ้าที่ 2 มานะฮะก็เป็นชื่อพี่ชายแกนะฮะแกโอนเป็นชื่อแกเองนะครับนะฮะเนื่องจากมีการต่อภาษีนะครับก็เลยขี้เกียจต้องไป ที่อุดรนะฮะมันป้ายมันติดมาอันหนึ่งนะฮะถ้าจะต่อภาษีต้องไปที่ตามป้ายทะเบียนนะแกก็เลย ขี้เกียจไปก็แจ้งย้ายที่ขอนแก่นโอนเป็น ชื่อตัวเองแล้วก็ต่อภาษีได้ป้ายใหม่เลยนะครับในนี้ก็ไม่มีชำรุดสูญหายมีแค่แทนรายการเต็มนะครับในส่วนของเล่มเอกสารนะฮะ สติกเกอร์ลมยางทั้งหมดก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะส่วนความเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คนะฮะก็ยังเดิมอยู่นะครับ เม็ดอาร์คก็ยังเดิมดีอยู่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวพาชมนะขอใส่ ยาง ขอบกระจกก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับใส่ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับบางทีลืมนะฮะถ้าทิ้งไว้นะครับ แล้วจะงงว่าเสียงลมมาจากไหนนะครับ นะขอใส่แป๊บหนึ่งนะฮะ เลขไมล์นะครับ คันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอใส่ดีๆก่อนแล้วกัน ใส่มือเดียวก็จะใส่ยากนิดนึง เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 279,000 นะครับก็ตีไป 2,208,000 นะครับนะฮะ ส่วนด้านข้างชัดทรงซีช่วงล่างนะฮะ ก็ยังดีอยู่นะครับมีการพ่นกันสนิมมาให้แล้วนะครับริ้วรอยคิ้วล้อก็มีเช่นกันนะครับแต่ก็บางนะครับผมนะฮะ มีริ้วรอยตำหนิสีเยอะนิดหนึ่งนะครับผมกันชนท้ายมีตำหนิพลาสติกตรงนี้ นะฮะแตกไปนะครับกันชนท้ายน่าจะเป็นกันชนเดิมโรงงานนะครับ หนานะครับเป็นกันชนเดิม ฝาท้ายนะครับก็ยังบางดีอยู่ไฟท้ายก็จะเป็นของตัว แชมป์นะครับผมทรงนี้เป็นของแชมป์นะครับใส่กันได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ นะเป็นรุ่น E นะครับ 2.5 แม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับแต่ว่าหูล็อกยึดแม็กไลเนอร์ไม่มีสักตัวนะฮะนี่ต้องไปหาใส่นะครับ ความเดิมท้ายเดิมนะครับ AL ชัดเจนชายท้ายก็ยังดีอยู่ นี่ครับชายท้ายก็ยังดีอยู่ก็จะมีคราบแถวนี้นิดนึงนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ AR ชัดเจนเม็ดอาร์ยังเดิมแต่หูยึดฝั่งนี้ไม่มีนะฮะสลิงนะฮะมีฝั่งเดียวตรงนี้ นะฮะ ส่วนช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างมาดูนะครับช่วงล่างยางไหลมีพร้อมช่วงล่างก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมนะฮะนี่เป็นคราบดินแดงนะฮะไม่ใช่ผุนะครับ นะฮะวนมาทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายมีตำหนิรอยกันชนบุบเข้าไปโดนใต้ชายไฟท้ายนะครับมีรอยขูดขีดนะคิ้วล้ออันนี้ น่าจะเปิดปีดันน่าจะเปิดฝาครับผม นี่ฮะก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะฮะ ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับผมนะฮะ ไม่ได้ล้างอาจจะมีฝุ่นเยอะนิดหนึ่งคันนี้นะครับ นี่ฮะภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนะฮะบุ๊กสวิตเหลือไหมไม่เหลือนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมนะฮะมีแผ่นรองพื้นแกแถมให้ด้วยใหม่ๆเลยความเดิมนะฮะนี่ครับเมดาร์กเดิมๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ภาษีก็อยู่ที่68นะครับ มาดูหน้ากระจกได้เลยนะครับ นะดูหน้ากระจกได้เลยอันนี้ติดปิดยากเกิดจากสาเหตุอะไรส่วนมากนะฮะผมแนะนำนะฮะตัวนี้ไม่ควรจะติดเลยนะครับนะเขาไม่ต้องกลัวว่าเรื่องเสียงเรื่องลมอะไรจะขนาดนั้นนะครับมันทำให้ประตูปิดยากมันมากดตรงนี้ก่อนนะครับจริงๆมันมียางตรงนี้อยู่แล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนตัวนู้นเปลี่ยนตัวนี้นะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆนะครับ นะฮะ มันปิดยากมันต้องใช้น้ำหนักหน่อยนะครับใช้แรงเหวี่ยงนิดนึงภาษีก็ธันวา68ปีหน้านะครับโหปีกว่านะครับนี่ภาษีปีกว่าแล้วนะครับต้องอีกประมาณ13 เดือนนะฮะก็น่าจะประมาณ13 เดือน แล้วก็คิ้วล้อนะครับ นะฮะมีรอยกันชนหน้าริ้วรอยเยอะนิดนึงนะครับมีรอยเบียดขูดขีดเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เมื่อกี้เปิดผิดอันนะครับ ไปดึงตรงเปิดถังน้ำมันนะครับนี่มันต้องอยู่ด้านในนะครับฝากระโปรง safety หน่อยนะครับเขาก็จะเอาไว้ด้านใน มาดูนะครับห้องเครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับว่าการขับขี่เป็นอย่างไรผมเองก็ยังไม่เคยสัมผัสนะครับ นะฮะเป็นรถพี่ชายแกฝากขายนะครับ นะฮะ มาดูนะครับ ฝากระโปรงไม่แกะนะฮะฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะครับแก้มฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่มีขี้ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ คาน ชัดเจนเม็ดอาร์ก็ยังเดิมอยู่ยังเห็นอยู่นะครับสติกเกอร์กันรอย คานหน้าเดิมน็อตดำเลขคานชัดเจนคานไม่เบี้ยวเลข อาร์คเดิมนะฮะอาร์คเดิมคานหน้าเดิมสติกเกอร์กันรอยก็ยังอยู่นะฮะอยู่บางๆ คาน L ชัดเจน ที่ยึดแบตไม่มีนะครับเป็นแบตอาร์มาลอน เหตุเดิม07หมุดเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมแล้วก็มอกก็ยังอยู่ น็อตฝั่งนี้มีรอยแกะอยู่บ้างนะครับมีรอยขันอยู่บ้าง นะแต่ตรงนี้ไม่ขันนะฮะก็น่าจะไม่รู้เหตุผลตรงนี้เหมือนกันนะฮะเพราะอีก2ตัวไม่มีรอยขันนะครับ นี่ นะฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีรอยขันนะฮะฝากระโปรง นะฮะอาจจะมีรอยเบียดบุบอะไรฝั่งนี้บ้างนะครับก็เลยมีการปรับตั้งนิดนึงนะครับนะส่วนเครื่องยนต์นะฮะก็ยังแห้งดีอยู่นะครับ นะเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับ มีอินเตอร์เทอร์โบนะฮะเทอร์โบอินเตอร์ตรงนี้นะครับตัวมีจมูกแล้วส่วนเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะครับ นะสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับผมนะฮะ มาดูในส่วนเครื่องยนต์นะครับ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์กันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับกำลังอัดเครื่องยนต์ดีนะฮะก็ดีอยู่ไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ก็เดินเรียบอยู่ จะมีเสียง นะฮะ น่าจะเป็นเสียงหน้าคลัตช์หรือว่าเสียงลูกปืนอะไรสักอย่างนะครับนิดนึงนะครับนิดนึง ก็ไม่ดังมากเกินไปแต่ก็พอรำคาญหน่อยๆนะครับ จะมีเสียงอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ หม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมนะฮะเป็นของ Toyota เลยอันนี้เป็น part ของ Toyota เลยนะครับ ส่วนนะฮะ ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับเปิดแรกก็มีแรงดันหน่อยนะครับน้ำไม่ดันอยู่นะครับผมน้ำดีอยู่ระบบระบายความร้อนดีอยู่ไม่มีฟองอากาศนะครับน้ำไม่ขึ้นมานะครับ ฝากระโปรงก็เป็นเดิมนะครับซีลเดิมโตโยต้าชัดเจนสติกเกอร์แอร์ก็อยู่นะครับกันความร้อนเดิมๆของเขาเลยนะครับเดิมๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้สวยตึงเปี้ยเหมือนเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมอ่ะคร่าวๆราคาคันนี้นะฮะพี่แกตั้งอยู่ที่ 149,000 บาทนะฮะ 149,000 บาท สนใจติดต่อพี่เอได้เลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้ผมมีเพียงแค่หน้าที่ในการรีวิวให้เท่านั้นเองนะครับผมตามจริงนะครับว่าเป็นอย่างไรของเหลวนะฮะแกก็ น่าจะให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับนะฮะก็น่าจะให้ไปเปลี่ยนเองแหละส่วนระบบแอร์นะครับผมเย็นปกตินะครับใช้งานได้ปกติ ลมแรงดีอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งขวาขึ้นลงได้ฝั่งซ้ายขึ้นลงได้นะครับ เซ็นทรัลล็อกนะฮะนี่ปลดล็อกนี้ล็อกนะฮะ ปลดล็อกล็อกนะฮะใช้งานได้แล้วก็ ปรับกระจกมองข้างนะฮะปรับฝั่งขวาเข้านะครับเข้าได้ออกได้ ขึ้นบนได้ลงล่างได้ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ เข้านะเข้าได้ออกได้ บนได้ล่างได้นะครับผมนะ ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเป็นชื่อพี่ชายแกเองเลย 149,000 บาทนะครับนะฮะ ก็สนใจติดต่อพี่อี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ ติดต่อพี่อี้ได้เลยนะครับ ผมจะออกไงล่ะทีนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ ลองขับกันดูนะฮะรถเยอะนิดนึงแถวนี้นะครับนะฮะ นี่อยู่ที่เกียร์3นะครับผม ลองขับขี่แบบธรรมดากันก่อนนะครับ เกียร์4แล้วนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่าพอได้นะครับยังถือว่าพอได้อยู่นะครับช่วงล่างนะฮะ นะก็ศูนย์ได้อยู่ศูนย์ดีอยู่นะครับนะฮะ โช้คไม่มีเสียงดังนะครับเลี้ยวไม่มีดังนะครับนะฮะช่วงล่างลูกหมากก็คงดีจะมีเสียงท่อนิดๆนะครับนะฮะ ดูจากท่อแล้วนะครับน่าจะเป็นการที่เขา เป็นท่อเดินนะฮะเดินลงหน้าเพลานะครับทีนี้ ก็มีการ นะฮะพี่แกบอกว่าเสียงดังก็เลยไปใส่ตัว ท่อพักนะฮะเพื่อให้เงียบก็ถือว่าเงียบลงกว่าเดิมเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับ standard นะครับผมนะฮะ standard ก็จะเงียบไปเลยนะครับผมนะ สนใจก็อยู่ที่ราคา 149,000 บาทติดต่อพี่ได้เลยเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับลองคุยดูลองคุยราคาดูนะครับเผื่อไปได้นะครับเผื่อแกลดได้นะครับแต่เห็นคร่าวๆว่าแก ทำนะฮะค่อนข้างเยอะในการต่อภาษีในการโอนชื่อแกนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดต่างๆนะครับนะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่พี่เอได้เลยนะครับ 149,000 บาทลองกดคันเร่งที่เกียร์5นะครับผมตอนนี้เกียร์5ลองกดนะฮะผมกดแล้วนะครับผมนะ อัตราเร่ง ดีอยู่นะครับผมนะฮะถือว่าอยู่ในโหมดปกติดีอยู่นะครับนะฮะ นะก็ได้อยู่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะ นะ ก็พอได้แต่ก็จะมีอาการพวงมาลัยสั่นนิดๆนะครับน่าจะเป็นการล้อไม่ได้ถ่วงมาดีสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีสั่นนิดๆในความเร็วที่ประมาณ120นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนใจ 149,000 ต่อ 49,000 บาทนะฮะติดต่อพี่เอได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับจบการรีวิวเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ